โอ้เรามาสตอก่อนเลย จังหวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะชอบอะไรก็ทำไปนะผมแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะผม ถ้าจะตายก็ไปตายที่ปิดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโจ้ไอ อันนี้ได้วะ โอ้เรามาสตอก่อนเลย จังหวะนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะ เอา
ไม่ครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันลื่นมันลื่นบินหน้าบินหน้า
ฮะ เป็นหน้าลื่นเนาะ อันนี้ระบบเบรกเป็นอะไรฮะ
ระบบเบรก สองเบรกครับ
สองเบรกเนาะ โอเคดูทีมงานก่อนนะ
สูงยเลยลูกเดียวกันเลย
ชอบอะไรก็ทำไปนะผมแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะผม ถ้าจะตายก็ไปตายที่ปิดนะฮะ
ไม่เจอ เขาจะมีปากเก่า
ชอบอะไรก็ทำไปครับผม ใช้ล้อขอบอะไรฮะ
ขอบคุณครับผม
ขอบสิบสี่นะฮะ โอ้โห ขึ้นเลยเว้ย
โอ้ไม่ขึ้นว่ะ
ฮะ ขอบอะไรฮะขอบอะไร เยนโด